ทำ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 ตุดุมและนี่ก็คือปูจักรจันทร์ <laughs> ใจเฉย แตกค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่
ใช่เล่นนะครับเนื้อนะเนี่ยเห็นปะ เฮ้ยพี่ก๊อต
ฮะ โอ้ Welcome to KOT GREEN Channel นะจ๊ะ อันนี้คืออะไรคือความดื้อ
ทำซาวทำซาวให้ทำซาวใช่แต่แต่
ทำซาวให้ นี่คือความดื้อของมันนะฮะ
แต่แต่
เวลาใครนะคะไม่ว่าจะช่องไหนที่มาถ่ายกับเด็กปั้นก็จะ <laughs> มึนๆอย่างนี้แหละ <laughs> วันนี้นะคะ KOT GREEN จะมาทำอาหารกินกันบนชั้น3เหมือนเดิมคราวที่แล้วเราลงไปที่เราเพิ่งลงไปเป็นเมนูส้มตำกับพี่ปุ๊ตอนนั้นไม่มีใครอยู่สตูดิโอก็คือตื่นมาแล้วก็แบบหาของกินหิวมากๆแล้ววันนี้นะคะ KOT GREEN ได้เมนูมาใหม่เป็นเมนูทะเลเป็นปูที่แปลกมากจริงๆเพิ่งเคยเห็นใน TikTok เลยนี่นะคะคือปูทาราบะไม่ใช่
ฮะ
<laughs> นี่คือปู
ตากระจุน
จักรจุนนะฮะเป็นปูที่มีแค่ตามฤดูกาลเท่านั้นช่วงเดือนธันวาไม่ใช่สิช่วงน่าจะช่วงหน้าหนาวมั้งจนถึงเดือนมีนาคมนะฮะซึ่งหากินยากมากๆช่วงนี้แล้วเพิ่งเคยเห็นมันกลับมาฮิตก็เลยลองซื้อมากินดูกันนะฮะวันนี้ KOT GREEN จะมาทำไอตัวนี้แหละจะลองเอามานึ่งกินดูว่าเนื้อรสชาติเป็นไงเพราะว่านี่ไม่เคยกินมาก่อนเลยเว้ยเดี๋ยวเราจะมาทำกินกับน้ำจิ้มซี
อ่ะ
food แล้วก็เดี๋ยวจะทำยำมาม่ากินด้วย
ก็คือ มันต้องกินส่วนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ส่วนข้างหลังคือเอาไปทิ้งได้เลยเราจะกินแค่ตรงนี้ตรงตัวมัน
ส่วนตัว เอา
เนี่ยคือบางตัวนะถ้ามันตัวใหญ่ๆมันจะมีไข่ข้างในด้วยซึ่งไข่มันหวานมาก
พี่ดูดีๆเนี่ยหัวเนี่ยตัวเราจะกินตัวมันปกติกุ้งเขาตัดหัว
ไม่คือเนื้ อมันอยู่ตรงหัว
แต่เราจะกินตัวปกติกุ้งเขากินตัวไง
อ่ะ งั้นเดี๋ยว โอเคงั้นเดี๋ยวเด็กปั้นกินตัวไปนะเดี๋ยวพี่กินหัวเนื้อมันเยอะกว่านะคือบางตัวตูดมันเล็กเล็กมากๆเดี๋ยวนะ ลองไม่เชื่อลองแกะดู
ไม่ตูดมันมีเนื้อจริงๆเหรอไอ้ตัวมันมีเนื้อจริงๆเหรอผมคิด
มีตรงเนี้ยมีตรงเนี้ยตรงหัวมีเนื้อมันมีแต่มันมีน้อยน้อยกว่าตรงนั้นมากมันเหมือนกุ้ง
อุ้ย เปลือกกุ้ง
มันเหมือนเปลือกกุ้งมันเหมือนเศษเปลือกกุ้งนะฮะแล้วก็เหมือนตะขาบด้วยว่ะเห็นไหมเนี่ยฉันบอกแล้วว่าเนื้อมันเยอะมากๆเฮ้ยเดี๋ยวค่อยแกะดิคนก็เห็นหมด
อุ้ย
<laughs> แล้วคนเห็นไปแล้วคือตรงเนี้ยเป็นไข่ มันเป็นไข่ถ้าเอาไปนึ่ง
คือมันปูเหรอ
เป็นมันเป็นไข่เป็นมันเลยถ้าเอามากินกับข้าวสวยคือมันแบบมันนุ่มจะบึมจะบำมากเลย
เหี้ย ผมหิวข้าว
หิวเหมือนกัน <laughs> โอเคมาทุกคนเดี๋ยวตอนนี้จะมีสมาชิกขึ้นมาอีกคนหนึ่งซึ่งคือเป็นคนที่อาวุโสที่สุดในสตูคือฉันอ่ะลืมซื้อรากผักชีจะมาทำน้ำจิ้มซี
ใคร
food ก็เลยฝากเดี๋ยวขึ้นเอาซื้อขึ้นมาด้วยตอนนี้นะอุปกรณ์เราเดี๋ยวจะมีเนื้อปูตรงนี้แล้วก็มีซึ้งนึ่งตรงนี้แล้วก็ครกที่สำหรับทำตำน้ำพริกแล้วก็มีน้ำเปล่าเดี๋ยวจะเอามานึ่งใส่พวกอุปกรณ์เนี่ยไอ้วัสดุพวกนี้เอ้ไม่ใช่วัสดุเขาเรียกว่าอะไรวะวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
รากผักตะไคร้ใบมะกรูดเงี้ยเวลาต้มน้ำแล้วก็นึ่งขึ้นมาจะได้เป็นกลิ่นเครื่องเทศเดี๋ยวเรารอพี่ปูมาสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการแช่ปูด้วยโซดาแล้วเดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกรอแล้วก็ทำน้ำยำรอแล้วก็อุ้ยมาม่าอยู่ในครัวต้องไปเอามาม่าขึ้นมาด้วยไป
โอ้โห
โอ้ ตอนนี้ปูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนจะไปกินปูผมบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะต้วนดำตำเตี้ย
ครับ
หรือว่าเอ็นอมวยอากงอามาอาตะกูดาวตายยาย
อ่า
ให้คุณเปิดไปดูช่อง mrpae ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊ะมีอะไรให้ชิมเป็นเมนูใหม่หลับตาอ้าปากเงยหน้าขึ้นด้วยอ้าปากนะ
ครับ อะไรอะ
หลับตาดีๆ
แหม
อันนี้คือการเปิดตุ่มรับรสแหละ
เดี๋ยวเขาเรียกต่อมรับรสไม่ใช่เหรอ
รับรส
อีเปรี้ยวกว่าบักกระทกลกอีกอ่ะ
กระทบรสคืออะไรวะ
บอกกัน เสาวรสเหรอ
นั่นแหละ
เอาเหรอ มาครับทุกคนตอนนี้พี่ปุ๊กก็มากันแล้วนะฮะเมื่อกี้อยู่ๆไอ้แป๊กก็หยิบกล้องขึ้นไปถ่ายเฉยเลยงงว่า
ใช่
ไม่เดี๋ยวขั้นตอนทำงี้พี่ปุ๊เดี๋ยวก็จะเอาโซดาแช่ตรงนี้ก่อนแช่ให้เนื้อมันกรอบเนาะแล้วก็ล้างคาวด้วยแล้วก็เดี๋ยวทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรอ
ครับ อ่า อุ้ยชอบเปลือกมันนะทุกคน
ใช่ไหมมันจะเป็นเหมือน feel ขนขนแต่มันเป็นขนแข็งๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาแช่โซดาก่อนนะ
Yellow ใจเฉย
อันนี้ขวดแตกค่ะ กระเด็นไปหลังคาบ้านเขาเลยอะ แล้วขวดแตกอันนี้เราจะไม่ใช้
ทำไมอ่ะ
กลัวเศษแก้วลงไปเด็กๆไม่ควรทำตามนะ
คุณเอาพริกไทยมาทำไม
อันนี้มันสูตรสามเกลือนี่หว่าก็ลืม
กูไม่ผิดกูไม่ผิด
คิดว่าจะทำสามเกลือ โอเคเดี๋ยวรอพี่ปูทำอันนี้อะไรนะลืม
น้ำจิ้ม
แล้วว่าให้พี่ปูทำน้ำจิ้มไปเดี๋ยวก็จะต้มมาม่ารอจะทำการต้มมาม่าแล้วนะฮะตอนนี้เราเปิดไฟไปแล้วเรียบร้อยเราใช้มาม่าอันนี้ซื้อมาไม่ได้กินเลย
ไปเซเว่นก่อนได้ไหมหาอะไรกินก่อนได้ไหม
ได้
มาก่อน
แล้วมันรู้ได้ไงว่าเราขึ้นมาทางข้างบนวะ
ทำอะไรเนี่ย
ปูจักจั่นซึ่งมีแค่1 ปีมีครั้งเดียวนะเว้ย
จริงเหรอ
ละ
มันมีแค่ช่วงหน้าหนาวจนถึงมีนาไปมีนา
ไป
อุ้ยเพิ่งรู้เด้
คนคงอยากดูหน้ามึงมากกว่ากูอะไอ้ปั้น
เกลียดมากอันนี้คือน้อยใจเหรอน้อยใจปะ
เอางี้เอาจริงนะ ถ้ามันอยู่กันสี่คนนะกูสมควรจะถือกล้องลงไป
ตอนนี้ทำอะไรอ่ะ
ลวกแน่นอนตอนนี้กำลังทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวก็จะทำไอ้นี่น้ำยำ
อ่ะ
มาม่าจะเป็นน้ำยำแบบน้ำยำปลาดุกฟูอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ผมถามหน่อยเคลียร์ก่อนพี่ขึ้นมาพี่ไม่เรียกผมวะ
ก็บอสบอกพี่ว่าอะไรรู้ไหมทำเสร็จแล้วบอกผมนะคือยังไม่ตอนนี้ยังไม่เสร็จไง
ไม่ผมบอกว่าไม่ได้หมายถึงทำเสร็จหมายถึงว่า
เตรียมของเสร็จ
อ๋อเตรียมของเสร็จเอาไม่รู้เนาะ
เตรียมของเสร็จ
แปลว่าพี่รู้อยู่แล้วพี่ไม่ช่วยพี่ก๊อตเตรียมของพี่ก๊อตวิ่งขึ้นลงสามรอบคนเดียว
ใช่
จัดการมันเลย
ไม่ก็ตอนแรกเขาบอกเขาจะถ่ายข้างหลัง
แต่แรกอะฟ้ามันอันนี้มันมีเสียงโครม
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยฝนตกแน่เลยไม่มีที่ถ่ายแล้วแล้วข้างหลังอะ
ฮะ บ้านมีเสียงโครม
ก็คือฟ้าแบบฟ้าร้อง
ฟ้าร้องอะ
ฝนตกตอนนี้เจ๊ปูกำลัง
อ๋อ
เจ๊ปรุ
ตำ
เจ๊ปุ๊กกลัวหัวระเบิด
พริกตำแหลกนะครับแล้ววันนี้
วันนี้ฮะ
ปูจักจั่นน้ำพริกปลาดุกฟูของพี่ก๊อตเนี่ยเป็นไง
อร่อยอร่อยแน่นอนจำที่เรากินปลาดุกอูได้ไหม
ไอ้ปลาดุกยักษ์อ่ะ
ปลาดุกยักษ์อ่ะ
เออน่าอร่อยนะ
ใช่แล้วก็ทำน้ำยำเองไอ้ว่าบ่ได้ต้มแล้วล่ะมั่มอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่เสียงบ่อย
อ๋อ ไม่
อร่อย
อ๋อมันมีเยอะ
ไง
เยอะมาก
เสียงอะไร
ผมชอบนะครับทุกคนดูวิว
ใช่
ดูข้างหลังตรงนั้นเป็นมข นี่
เนี่ย
ครับทุกคน
ดูบรรยากาศไปทุกคน
เห็นปะ สวยครับ
เนาะ
พี่ว่าเคยกินไอตัวนี้ไหม
ไม่เคย
น้องๆมีน้องๆคนไหนเคยกินไหมแบบ บอกรสชาติมาก่อนได้ไหม
พี่ก็บอกว่าผมเคย
ผมจะไม่กินจนกว่าไปอ่านคอมเมนต์อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ป๊อ
เดี๋ยว
มันไม่ใช่ไลฟ์สดมันไม่ใช่ไลฟ์สด
อ๋อ
คือต้องรอลงคลิปก่อนใช่ไหม
เหรอขอหยิบมันขึ้นมา
มันเป็นตัวที่แก่แล้วนะพี่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ปูจักรจั่น
จักรจันทร์
ปูจักจั่นโอเคเนี่ยไหนเนื้อมันอยู่ตรงไหน
ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
อ๋อนี่เหรอเนื้อมัน
อ่ะอันนี้ปรุงอะไรบ้างครับ
โว้
ตามพริกแกงก็ปรุงนะ
กินอย่างนี้เหรออุ้ยโหเนื้อแน่นๆเลยว่ะ
แล้วของอันนี้
ปกติน้องๆจะเห็นผมช่วยทำนะแต่วันนี้ผมทำไม่เป็นเลย
เฮ้ยน้องๆเคยเห็นมาม่าไหม เออแค่นั้นแหละ
พี่คิดว่า
ให้ผมถือกล้องมาทำไมเนี่ย
โอ้นานๆได้ใช้ยูทูบเบอร์คนดังก็ให้ได้ใช้หน่อย
ตอนนี้เรากำลังเริ่มต้มมาม่ากันแล้วเพราะว่าวันนี้เมนูหลักก็เป็นยำมาม่า
ใช่
ใส่กับ
ปูจักรจัน
ปูเอเลี่ยนนี่มันเดินยังไงมันเดินหน้าเหรอ
มันเดินข้างมั้ง
มันรอพูดอยู่เนี่ยหลายรอบแล้ว บอสคุยกับพี่ปูไอ้นี่มันพูดพี่ว่าจะ แล้วมันก็ยืนแบบ แล้วสักพักพออันนี้หยุดคุยหันมาพี่ว่าจะแล้วก็คุยกันต่อ
ซึ่งมาม่าเราลวกเราจะไม่ลวกให้เส้นมันสุก
อ๋อเพราะว่ามันจะอืดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้ว
ใช่
พี่ปุ๊คนดูเขาเบื่อพี่แหละ
จะไปไหนก็ไปดิ
อันนี้คือด่าคนดู
ได้หมดเลย
อ่ะมาดูทางนี้เป็นน้ำยำแค่นี้หรอ
ใช่ใช่
ถ้าไม่ทำแค่นี้มันจะพอกินเหรอพี่ก๊อต
ใช่เออว่ะ
แค่นี้เหรอ
คือปูมันตั้งเยอะ
อุ้ย มันเยอะ
ปูมันเยอะมากแต่เนี่ยน้ำจิ้มแค่เนี้ย
ไม่เดี๋ยวก็คือเรากินสองแบบไงครึ่งหนึ่งกินกับมาม่าอีกครึ่งหนึ่งกินแบบจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจกขึ้นมาแบบจกแบบ
อ่ะฮะ อ๋อมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกก็คือนี่
นี่ไง พี่ปูตำไปแล้วแต่ว่ามันเป็นน้ำจิ้มเป็นซีฟู้ดแดงใช่
เพราะว่าพริกเขียวไม่มีนะครับ
ใช่แล้ว
หาซื้อยากครับขอนแก่นแกะกุ้งแห้งครับ กุ้งแห้งครับปึ๊บใส่ลงไป โอ้แม่ง จะเท่อะไรขนาดนั้นแล้วทางพี่ปุ๊ครับพี่ปุ๊ทำอะไร
เอาอีกเหรอ เดี๋ยวมันแอบกินมาม่าหมดแล้วอะ
ครับ จับเมื่อกี้ผมเห็นจับปึ๊บ
ปั๊บนี่ดึง
ปึ๊บ ปั๊บ ตักขึ้นมาชึบ ใส่ตรงนี้ชึบ หยดด้วย
ใช่เหรอไม่เป็นไร
ไม่ต้องทำอะไรละ
ไม่น่าได้ใช้
มาม่าลวกไว้หมดไปแล้วครึ่งถาด
เออว่ะ
ลองให้ไง
แล้ว
เฮ้ย
มันต้องลวกใหม่
โอ้ยมันต้องใส่พริกอีกนะนี่มันไม่เผ็ดเลย
เฮ้ยอร่อยว่ะ
รอกินทีเดียวรอกินทีเดียวพอแล้วเขากินต่อไปนี้กูตีมือ
เนาะ
โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวแค่งู
มีงู
คุณก็ว่าน้ำจิ้มรสนี้ <laughs> จะออกมารสชาติเป็นไงบ้างครับ
น้ำจิ้มรสนี้รสชาติจะออกมานัวเปรี้ยวเผ็ด
พูดดีๆใกล้ๆไมค์ใกล้ๆไมค์
หวาน หวานเค็มอร่อย
แล้วคุณว่าคนที่กินจะชอบไหมครับ
ชอบ ฉันเองฉันชอบ
คะแนนเต็ม10ให้อะไรครับกับน้ำจิ้มให้
ให้ 11เพราะว่าเกิน
จริงๆเราไม่ควรอยู่กันสองคนนะเราควรไม่ต้องปล่อยให้เขาสองคนอยู่ได้ไหม
งั้นไปเถอะ
ไปไหน
เอาก็ปล่อยพวกพี่อยู่ด้วยกันสองคน
เอ้า
ทำไมอ่ะ เอาอยากได้เด็กๆมา entertain บ้าง
หมายความว่าไงวะ
<laughs> นี่นะคะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่พี่ปูตำพริกเอาไว้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแดงซึ่งก็เป็นคนปรุงรสชาติก็อร่อยนะอันนี้จะเป็นมาม่าที่เราลวกสุกแล้ว
ตอนแรกอะเราจะลวกน้อยกว่านี้แต่มันมีคนบางคนไปขโมย
ใช่ไหม
ใช่หายไปครึ่งถาดเลยใช่
ใครก็ไม่รู้ใช่ไหม ใช่ไหมโอเคอ้าวอันนี้จะเป็นน้ำยำปลาดุกฟูเสร็จแล้วไม่เผ็ดนะอันนี้เห็นแดงๆนี่ไม่เผ็ดนะพริกไม่เผ็ด
ใช่ โอ้ ที่ไม่เผ็ด
พริกไม่เผ็ด พริกไม่เผ็ดเลยจริงๆ
เนื่องจากว่าปูจักจั่น
อ่ะ
มันเป็นปูทะเลหรือปูน้ำก่อยหรือปู
โอ้ยไม่รู้น่าจะเป็นปูน้ำเพ <laughs> เป็นน่าจะเป็นน้ำทะเลนะเพราะว่ามันตอนซื้อมากลิ่นเป็นเค็มๆ
อ๋อฉะนั้นถ้าอาหารทะเลมันก็จะมีความคาวอยู่ในตัว
ใช่แล้วก็ต้องใส่
ตอนเวลาที่เรานึ่งเราก็ใส่อันนี้ไซส์เล็กแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว ใช่ใช่ใช่เอานี้ลงก่อน
ทำไมต้องเอาอันนี้ลงครับ
มันได้อีกชั้นหนึ่งไง
อ๋อกลัวมันไม่พอ
ทีนี้เดี๋ยวใส่ปูได้เลยพี่ลงไปนะคะน้องอันนี้น้องอิซาเบลล่านะฮะลงไปตัวแรก
อุ๊ย ตั้งชื่อให้ทุกตัว
อิซาเบลล่า1 2 3 4 5 6 7จริงๆมันได้อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าโลนึงมัน8ตัวโดยประมาณใช่
มันวางสองชั้นไม่ได้เหรอคุณ
แล้ว อยากให้มันทั่วถึง
อ๋อ
แล้วก็นี่ชึบ มันได้อีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
ปั๊บ
อ๋อโอเค
แล้วนี้ก็7ตัว8ตัวเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7อุ้ยตรงกลางก็ได้นี่พี่ปุ๊
เออ
ลูกก็รบกวนฝากเข้าตรงกลางหน่อยสิ
ตรงกลางนี้เหรอ
ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง
ตรงนี้แล้วกัน
ใช่
อาตาอ้วนลงไปนะอาตาอ้วน
ชึบ โอเค
อุ๊ยมันได้อีกชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่ ได้คนเยอะเราซื้อมาไม่กี่บาทเองมอเนี่ยอันนี้เป็นชั้นสุดท้ายที่เราจะวางแล้วโอเคมาทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวรอปูนึ่งทั้ง3ชั้นให้สุกแล้วก็จริงๆมันก็
อัพ ไม่มีอะไรแล้วหรอแค่ปู
เราแค่ปูแล้วก็กินอย่างเดียวเพราะว่าตัวเนี้ยเราจะใส่น้ำยำตัวนี้ราดลงไปแล้วคลุกในนี้แล้วก็จะเอาปูมาเรียงกัน
ใช่
แล้วน้ำยำอยู่ไหน
ฮะ
น้ำยำอยู่ไหน
ตกลงอันนี้น้ำจิ้มหรือน้ำยำ
อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะอันนี้คือน้ำ
แล้วเนี่ย
น้ำยำโอ้โหแล้วมาม่าอย่างเยอะเลย
ยำก็คือเราจะ บอกเลยอันนี้มันเป็นสูตรเข้มข้นถ้าเกิดสมมติว่าอยากได้อีกก็
ใส่น้ำเปล่า
ใส่น้ำเปล่าเพิ่มได้เพราะก็ทำมาเข้มข้นแล้วไปทุกคนเราไปรอกินกันเลยดีกว่า มาทุกคนก่อนที่เราจะกินนะคะเราจะโรยอ่ะเบคอนโรยให้หน่อยสิ
อ่ะข้างหลัง
คลุกความนัวเพิ่มความฉ่ำ
ผมไม่ช่วยเขาแต่ผมรอจะมากิน ขอลองกินเอเลี่ยน
<laughs> เอเรียน
มาเอาไปคนละตัว
ดูตามันดิ
โอ้ตามันน่ารักมากเลยอ่ะ
เราชิมอันนี้ก่อนไหม
บ้องแบว
ขึ้นมาม่า
มาม่าก่อนมา
ได้
ต้อง
มาม่านี้คือเป็นน้ำยำปลาดุกฟูใช่ไหมพี่ก๊อ
ขายได้ที่ต้ามัน
ใช่แล้ว
ต
ช่ำว่ะ อุ้ยขาดเปรี้ยวนิดนึงเนาะแต่ตอนที่ชิมน้ำยำตอนแรกอ่ะมันเปรี้ยวแล้วแต่พอเอามาคลุกมันไปทางหวานน่าจะดูดเข้าเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เด็กปั้น
เออมันอยู่ข้างล่างเขาเหรอพี่ปุ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กปั้น มึงหิวปะเนี่ย
มันกินเป็นบุฟเฟ่เลยเว้ย
แต่รอบเดียวไง ผมรู้สึกมันติดหวานไปนิดนึงอ่ะ
แต่ตอนทำอ่ะมันเริ่มพอดีแล้วนะ
ถ้ามันเปรี้ยวหน่อยแล้วแบบมันมีความเป็นน้ำเหมือนนั้นนะ
โอ้นี่ใส่ ตอนแรกที่คลุกรอบแรกเลยพี่ปุ๊
ใช่
เราชิมไปแล้วมันออกหวานแต่ก่อนที่เราจะมาคลุกอ่ะมันออกเปรี้ยว
โอ้
ใช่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 
โทษคนกล้อง
อันนี้นะฮะวิธีการแกะเราจะหักตัวครึ่งตัวออกแล้วก็
ค่ะ
งัดตรงตูดขึ้นได้เลยงัดตรงตูดเนี่ย
ตัวครึ่ง
อ๋อ
หักตัวครึ่ง
มันจะงัดยากนิดนึง
หักครึ่งตัวหรือเปล่า
ครึ่ง
ผมได้กันเชียงมันมาด้วย
นี่
กันเชียง
ตูดนี้
อ๋องัดตรงตูดออกใช่ป่ะ
นี่อุ้ยเนื้อขาวอุ้ยเนื้อขาวมาก
อุ้ยของก็มีมันโอ้มันเป็นก้อนเลยอ่ะ
ว่ามันกินยากกินเย็นอะไรขนาดนั้นวะไอ้ปูบ้าเนี่ย
ใช่ อุ้ยดูมันดิ
ที่ก็บอกว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวเหรอ
ใช่ช่วง
ครับ
ทำไมถึงมีครั้งเดียว
เฮ้ย
ไม่รู้เป็นฤดูกาลของมันอ่ะ
อร่อยไหม
เป็นฤดูกาลที่ขายได้หรือเปล่าเพราะว่าปกติอะประเทศไทยเราอาจจะมีการอนุรักษ์ด้วย
เชี่ย
อืม
ถ้าเกิดแบบว่าเป็นฤดูไหนที่มันไม่เออใช่ที่มันไม่
มันจะสูญพันธุ์ด้วย
ฤดูวางไข่อะไรอย่างงี้ใช่
วางไข่
อืม
อุ้ยมันผมไหล
ป่ะ
เฮ้ยใช่ไหม
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
หน้าตาเหมือนเอเลี่ยนนะครับที่มันเกาะอยู่บนหัวในหนังอะ
<laughs>
แล้วเนื้อมันอยู่ตรงไหนครับลูกพี่
เดี๋ยวไอ้ฝั่งที่เป็นกระดองแข็งๆอ่ะเป็นมัน
จริงๆนะผมมองไอ้เนี่ยผมนึกถึงตัวหนึ่งเลยเบนเทนที่เป็นปูอะแล้วมันฉลาดฉลาด
อ๋อ
ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่เคยกินเบนเทนว่ะเอ้ยไม่เคยดูเบนเทน <laughs> อืม
เฮ้ย ตัวนั้นเลยอ่ะ นี่สมองใหญ่ๆอ่ะ
เราต้องลองกินกับน้ำจิ้มกันด
โอ้ยมีดอยู่ไหนีวะพี่ปูมีด
มันจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน มันจะลักษณะเหมือนกันเชียงปูซึ่งเราจะต้องแบะออก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ดูดเนื้อเอาอ่ะ
ใช่
เนี่ยอุ้ย ใช่เล่นนะครับเนื้อนะเนี่ยเห็นปะ โอ้ยพี่ก๊อต
ฮะ
เนื้อสุดโคตร
เนื้อตัวพี่เยอะจังเฮ้ย
หวาน หวานเลย
นี่
ตัวพี่กรณ์แม่งเนื้อใหญ่เยอะอะ
ดู ถ้าเอามีดหั่นนะฮะอย่างนี้เลย
นี่ อุ้ยน้ำจิ้มอร่อยมาก
ใช่ไหม
เออ
เบิ่งครับทุกคน โอเคนะครับ
อืม อืม
เราจะคุยกับมาม่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ
มันเอ้ยหวานไหม
เป็นไง
ไม่เคยกิน
โคตรหวานอ่ะ
เนื้อมันยุ่มมาก
อร่อยชิบหาย
อืม
โอ้โคตรเข้ากันกับมาม่าเลยน้องก็ดูน้องก็ดู
อืม
น้องก็ดูดิ
อืม
ห่อเอามาม่าห่อ
ครับ
อืม
ไปตัวหนึ่งแป๊บเดียวกินหมดนะ
ใช่
เนื้อในขามีไหม
เนื้อในขาน่าจะมีนะ
มีเหรอ
มี
กระดองมันบางมากเลยคือเปลือกมันอะมันเป็นสัตว์ที่เปลือกแบบเปราะบางมาก
ใช่ คือสามารถเคี้ยวได้เลยกินได้เลย
ใช่ขนาดตัวไอ้นั่นของมันอะข้างในอะเคี้ยวได้หมดเลยอะ
อืม ระวังโดนบาดนะทุกคนเคยกินแล้วบาด
คำคมบาดใจ พี่ไม่บาดตุ
อุ้ย
ดีนะพี่ไม่ใส่
ว้าย
พี่เลยรอด
ที่บอสบอกว่ากลิ่นเค็มๆนี่ไม่ใช่ปูอะไร
<laughs>
อย่าไปทางนั้นเดี๋ยวข้าวไม่อร่อย
บอสรังเกียจพี่เหรอ
สุด
โอ้
อะไร
อะไร
ๆมีไข่
เหรออุ้ย
มัน
ไม่รู้ไม่ไข่หรือมันก็ไม่รู้
เอาเทใส่มาม่าเทใส่มาม่าแล้วกินอร่อยมาก
แต่ทุกคนต้องเอากระเพาะมันออกด้วยนะ
อืม
กระท้อนมันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นแบบดำๆอ่ะ พี่ปูอย่าบอกว่าพี่กินหมดเลย
กินหมดเลย
ปอดมันอย่างเงี้ยก็ต้องเอาออก
กินหมดเลย
พี่ปูมันอันตรายนะโอ๊ย
น้ำจิ้มอร่อยมากเลยอ่ะ
จริงๆนะกินกับปูก็อร่อยแล้ว
รสสัมผัสเนื้อจะเหมือนปูแต่ล้วนแบบไม่เกาะกัน
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ขอนแก่นด้วยแหละเนาะ มันเลยไม่ค่อยแบบว่า fresh
ใช่
อาจจะ
ส่งมา
fresh สู้ที่อื่นไม่ได้
ฟังเสียงแกะ อ๋อ เสียงแกะเพราะมาก อือหือ ชิ้นเมื่อกี้มันออกมาเป็นแท่งเลย
ผมจะบอกน้องๆทุกคนนะว่า ในนี้มีเนื้อปูอยู่แน่นๆเลย นี่ครับ
มีมันด้วย
เห็นปะ พี่ก๊อต
อืม
โห โอ้
โอ้
โห
ก็ดีอ่ะ
พี่ก๊อตสั่งจากไหน
สั่งใน Facebook
มันจะมีขายอยู่ไหม
มันเป็น ร้านขายอาหารทะเลสด
มันแบบ ดูเยิ้มๆอ่ะ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม
มันปูอร่อยจริงคุณ
อืม
ครับ
ปูเหลือในหม้ออีก
อืม
เฮ้ย
4-5 ตัวปะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไร
กลับบ้าน
พี่ปูก็กินที่สตูให้หมดไปเลยสิ
ก็เผื่อพี่ปูหิวตอนกลางคืนล่ะน้องก๊อฟ
<laughs> ฟังเสียง
กอบแก๊บกอบแก๊บเลย เสียงกระดูกพี่เหรอ
อุ้ยหล่น
โอ้มัน
โอ้ยมันกระเด็น
โอ้โห
อืม
อยากให้เห็นข้างในนี้เลยอ่ะยังไม่เอาหรอกเดี๋ยวคนแย่งพี่กินก่อน
<laughs> ช่ำๆว้าว วู้
แม่งอร่อยจัด
เด้อ
อืม
อยากให้กล้องแพนไปดู
อืม
จานได้บอส
นี่นะฮะ อือหือคือทุกคนเต็มจานหมดเลย
เมื่อกี้นี้พี่เมอรี่โทรมา
ป่ะ
บอกว่ากำลังไปช่วย mr.pued
เออ
mr.pued เรือล่ม
อ้าว
เรือที่ไหน
แล้วมันไม่ได้ถูกที่เหรอ
เรือคายักสีใสๆอ่ะ
อืม
ล่ม
ที่ไหนแล้วมันว่ายน้ำเป็นไหม
แล้ว ไม่รู้ว่ายน้ำเป็นไหมแต่ว่าพี่ฟุกที่ไปด้วยอ่ะว่ายน้ำไม่เป็นก็เลย
ไม่มันควรใส่เสื้อชูชีพแหละ
อ้าวชิบหาย
ไม่ได้ช่วย ก็เลยโทรหาพี่เมอรี่ไปช่วย
เนี่ย อ๋อเขาไม่ได้เอาชูชีพไปนะ
อ้าวเหรออุ้ยอันนี้เนื้ออุ้ยดูเนื้อ
ตัวนี้ขาวสะอาด
เออเนื้อขาวมาก ว้า
อยากหั่นมากจังอ่ะ
โหเสียงแบบชอบอ่ะ
กินให้อร่อย
คุยเลย
เราไม่ต้องห่วงครับโสมมขนาดไหนขอแค่ชีวิตกูอร่อยก็พอ
เล่ลูก
คนอีสานกินนี่อย่างกับแซ่บ
เออ
เอา ปิดคลิปเร็ว
ไปคลิปดิ โอเค ทุกคนก็อิ่มหนำสำราญนะฮะสำหรับคลิปนี้ปู
ก็ไม่มีอะไรมาก
อะไรนะลืม
ปูจักรจันทร์
ปูจักรจันทร์อร่อยมากทุกคนลองไปหาซื้อกินดูแปลกดีโอเคไปทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้ะเดี๋ยวฝากช่องเพื่อนขึ้นทับหน้าตรงนี้เลยหน้าไอเด็กปั้นแล้วก็หน้าพี่ปุ๊ทับไปเลยนะแล้วก็ถ้าคลิปหน้าถ้าใครอยากให้ KOT GREEN ลองทานอะไรแปลกๆลองคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยอะไรแบบบ้านใครที่แบบเนาะ
อาหารแปลกๆอะไรที่อยากให้เราเอามาทำกินอะไรอย่างเงี้ย
จังหวัดใครอาหาร ใช่ ส่งมาให้ด้วยนะ